และต่อมาเป็นเวลานานหลังจากที่ยาฮูอาได้ประทานความสงบให้แก่อิสราเอลจากศัตรูทั้งปวงรอบด้านยาฮูชาก็แก่ชราขึ้น และยาฮูชาเรียกประชุมอิสราเอลทั้งหมดและผู้อาวุโส และหัวหน้าและผู้พิพากษา และเจ้าหน้าที่ของพวกเขาและกล่าวแก่พวกเขาว่าข้าพเจ้าแก่ชราแล้ว และท่านทั้งหลายได้เห็นทุกสิ่งที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านได้กระทำต่อประชาชาติทั้งหลายเหล่านี้เพื่อท่านเพราะยาฮูอาเอโลฮิมของท่านคือผู้ที่ต่อสู้เพื่อท่าน ดูเถิดข้าพเจ้าได้แบ่งประชาชาติที่เหลืออยู่เหล่านี้ ให้แก่ท่านโดยการจับสลากเป็นมรดกสำหรับเผ่าของท่าน ตั้งแต่ยาเดนพร้อมกับประชาชาติทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้กำจัดจนถึงทะเลใหญ่ทางทิศตะวันตก และยาฮูอาเอโลฮิมของท่านจะขับไล่พวกเขาออกไปจากหน้าท่านและจะผลักดันพวกเขาออกไปจากหน้าท่านและท่านจะได้ครอบครองแผ่นดินของพวกเขาดังที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านได้สัญญาไว้แก่ท่าน และท่านจะต้องเข้มแข็งมากในการรักษาและกระทำทุกสิ่งที่เขียนไว้ ในหนังสือโตราของโมเชเพื่อไม่หันเหกจากมันไปทางขวาหรือซ้าย เพื่อไม่เข้าไปในหมู่ประชาชาติเหล่านี้ที่เหลืออยู่ท่ามกลางท่านและอย่าเอ่ยนามของผู้ทรงฤทธิ์ของพวกเขาอย่าปฏิญาณในนามของพวกเขาอย่าปรนนิบัติพวกเขาและอย่ากราบไหว้พวกเขา แต่จงยึดมั่นในยาฮูอาเอโลฮิมของท่าน ดังที่ท่านได้กระทำมาจนถึงวันนี้ เพราะยาฮูอาได้ขับไล่ประชาชาติที่ใหญ่และแข็งแกร่งออกไปจากหน้าท่านส่วนท่านนั้นไม่มีใครสามารถต้านทานท่านได้จนถึงวันนี้ คนหนึ่งในพวกท่านทำให้คนพาลหนีไปเพราะยาฮูอาเอโลฮิมของท่านคือผู้ที่ต่อสู้เพื่อท่าน ดังที่พระองค์ได้สัญญาไว้แก่ท่าน และท่านจะต้องระวังตัวท่านอย่างขมักเขม้นเพื่อรักยาฮูอาเอโลฮิมของท่าน แต่ถ้าท่านหันกลับและยึดติดกับคนที่เหลืออยู่ของประชาชาติเหล่านี้ ที่อยู่ท่ามกลางท่านและสมรสกับพวกเขาและเข้าหาพวกเขาและพวกเขาเข้าหาท่าน จงรู้แน่ชัดว่ายาฮูอาเอโลฮิมของท่านจะไม่ขับไล่ประชาชาติเหล่านี้ออกไปจากหน้าท่านอีกต่อไปและพวกเขาจะเป็นบ่วงและกับดักสำหรับท่านและเป็นแส้ที่สีข้างของท่านและเป็นหนามในตาของท่านจนกว่าท่านจะพินาศไปจากแผ่นดินดีนี้ที่ยาฮูอาเอโลฮิม ของท่านได้ประทานแก่ท่าน และดูเถิดวันนี้ข้าพเจ้ากำลังจะไปตามทางของคนทั้งปวงบนแผ่นดินและท่านรู้ในใจ และในจิตวิญญาณทั้งหมดของท่านว่าไม่มีถ้อยคำใดเลยที่ล้มเหลวจากถ้อยคำดีทั้งหมดที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านได้ตรัสเกี่ยวกับท่านทุกสิ่งได้เกิดขึ้นแก่ท่านแล้ว และไม่มีถ้อยคำใดของพระองค์ที่ล้มเหลว และจะเป็นไปว่าเช่นเดียวกับที่ถ้อยคำดีทุกคำได้มาถึงท่าน ซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของท่านได้สัญญาไว้ฉันใดยาฮูอาก็จะนำถ้อยคำร้ายทุกคำมาสู่ท่านจนกว่าพระองค์จะทำลายท่านจากแผ่นดินดีนี้ที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านได้ประทานแก่ท่าน ฉันนั้น เมื่อท่านละเมิดพันธสัญญาของยาฮูอาเอโลฮิมของท่าน ซึ่งพระองค์ได้บัญชาแก่ท่าน และจะไปปรนนิบัติผู้ทรงฤทธิ์อื่น และกราบไหว้พวกเขาและความกริ้วของยาฮูอาจะลุกโชนต่อท่าน และท่านจะพินาศอย่างรวดเร็วจากแผ่นดินดีที่พระองค์ได้ประทานแก่ท่าน